ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาชมเครื่องอัดฟางครับสตาร์พันครับ เครื่องแรกนะครับเครื่องนี้ สภาพเก่านอกครับไม่ได้ทำสี ราคาอยู่ที่ 195,000 สีเดิมจากญี่ปุ่นนะครับ ทุกเครื่องนะครับผ่านการตรวจเช็คเรียบร้อยครับพร้อมใช้ อันนี้จะเป็นเครื่องนี้จะเป็นสีเดิมทั้งเครื่อง จะเป็นคอลาก แบบเสียบตรงตูดรถไถนะครับตัวนี้ คราวนี้เครื่องที่สองครับสตาร์พันเครื่องนี้198,000สีเดิม สภาพสวยพร้อมใช้เหมือนกันครับ มาดูชุดมัดด้านหลังนะครับสภาพชุดมัด โอเคครับ แจ่มครับ ตัวนี้พิเศษนะครับจะเป็นขอลากที่ใช้ เป็นตัวลากที่ใช้กับแขนข้างของรถไถนะครับ สามารถปรับยกขึ้นลงได้ ครับเครื่องที่สองนะครับ คราวนี้นะครับเครื่องที่สามครับสตาร์พันเหมาะกับ ตัวนี้ก็สีเดิมนะครับ สภาพเดิมๆจากนอกครับ ชุดมัดผ่านการตรวจเช็คเรียบร้อย รับประกันการทำงานครับ เครื่องนี้อยู่ที่ 198,000ครับ ผ่านการตรวจเช็คเรียบร้อยครับ เครื่องนี้นะครับเป็นขอลาก ที่ใช้กับแขนข้างรถไถนะครับ ข้อดีก็จะเลี้ยวองศาได้เยอะนะครับ ขอลากแบบนี้ หักมุม เลี้ยวได้เยอะ ครับเครื่องนี้อยู่ที่ 198,000ครับ เครื่องที่สามนะครับ มีอีกนะครับ เครื่องเรายังอีกเยอะครับ เครื่องนี้เครื่องที่สี่ครับ เครื่องที่สี่ ตัวนี้เครื่องนี้อยู่ที่ 195,000 ครับ สีเดิมจากญี่ปุ่นครับ สีเดิม ตัวลากก็เป็นแบบเสียบตรงตูดรถไถครับ ครับคราวนี้ก็ ตัวที่5นะครับตัวนี้ ก็สภาพสีเดิมนะครับ เครื่องนี้นะครับ185,000ครับเครื่องนี้ 185,000อุปกรณ์ครบนะครับแต่เก็บไว้ข้างในเพลาเพลครบนะครับเพลาปั่น ครบ ขอลากแบบเสียบตูดครับตัวนี้ อีกเครื่องนะครับ เครื่องนี้สตาร์พันเครื่องนี้ ขอลากแบบสอนท่อนใช้กับแขนข้างได้นะครับ เครื่องนี้อยู่ที่ 198,000เหมือนกันครับสภาพสีเดิมจากนอกนะครับไม่ได้เก็บสี สนใจเครื่องไหนนะครับสอบถามได้นะครับเจริญธรรมเซอร์วิสอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับโทรศัพท์0872550941ครับ ขอบคุณมากครับ